เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง อืม นะคะ เขาเออหนึ่งพันคนละ นะคะเออเออเดี๋ยวปอเอาคนให้อยากเขากลุ่มก่อน แต่ว่าปอบ่มักนี่ เลขบ้านเล่านะปอบ่ค่อยมักอยู่นี่ก็ซื้อหลายว่าซั่น ซื้อหลายว่าซั่น เลขบ้านเล่าเลิศบ่ยิงว่าซั่น เลิศเข้าแล้วสองงวดนะเลขบ้านเรานะ เก้าศูนย์เอ้ยแสดงว่าอยู่บ้านเล่าเป็นบ่นี่หูว่าเลขเลขอีหยังนี่ ฝันเห็นเอิร์ธ คงจะเป็นเลขอายุแล้วแหละ หรือว่าเลขลงเมียลงอะไรนะ เลขลงเมียเขาหรือเปล่าอ่ะ นะคะเดี๋ยวปอจะปล่อยอีกหนึ่งตัวนะคะใครชอบซื้อนะ ไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะ เอาแบบวัดดวงจ้าเอาแบบวัดดวงปอดซื้อเลขสองหางทำนั่นล่ะแม่แม่ปอบ่รู้ว่า ปอบ่รู้ว่าปอสิซื้อตัวใดแม่แม่ปอบอกปอบอกแม่ตรงๆเด้อส่งเงียบๆอยู่ แท้ๆเนาะงวดนี้ว่าซั่นส่งเงียบแม่ระวังไว้โลดเลขเอ่อเขาเอิ้นว่าหยังว่าเลขอ่าเลขอันออกแท้เลขปิดนะออกแท้ เลขปิดนะออกแท้ๆเลย ระวังนะงวดนี้นะคิดว่ามันจะไปถึงเก้าไหมแม่ ศูนย์ห้ารู้ชัวชัวชัวว่าซั่น อืม อ่ะ ศูนย์เจ็ดล่างอ่ะ เยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะแบบ หีหลี่ตู่เลยนะ ชอบศูนย์สองเออคนคนเล่นเลขศูนย์เนาะแม่เนาะถ้างวดนี้บ่มีเลขศูนย์นะคือเจ้ามือรวยเลยนะอีหลี อีหลีเพราะว่าแถวบ้านเนี่ย แถวบ้านเนี่ยสิเป็นสิเป็นของพวกปอสิเล่นเลขศูนย์ งวดนี้นะงวดนี้จะเล่นเลขศูนย์เยอะ บอกหน่อยค่ะน้องปอเลขพญานาคเอ่อเลขอีหยังวะขออนุญาตเพิ่นเด้อพี่คิดว่ามีศูนย์คิดว่าว่าซั่นแม่นบ่พี่พี่คิดว่ามีศูนย์เนาะ อ๋อ อ่ะผู้ใดอยากเข้ากลุ่มเด้อจิ้มเข้าตอนนี้เลยเด้อจ้ะเดี๋ยวปอจะเอา เดี๋ยวปอจะเอา เดี๋ยวปอจะเอาเลขที่ปอได้มานะเอาให้เบิ่ง ปอไปซื้อมาแล้วล่ะนี่เห็นบ่นี่ <laughs> อ่ะ ใครพร้อมแล้วนะคะใครกดเข้ากลุ่มแล้ว กดเลข เก้าขึ้นมาก็ได้ พร้อมแล้ว แม่นบอเก้าศูนย์เจ็ดพี่คิดว่าตรงมากสั่นเอาคือวางสั่นพี่ เออแต่ว่ามันก็เลขเลขสวยนะเลขสวย คนก็ซื้อเยอะเยอะ เลขสวยแม่เลขพญานาคตัวใดค่ะ เอ่อเลขนะเพิ่นให้มาบ่แม่นสามงวดแล้วบอกพอได้ยินข่าวได้สามงวด งวดงวดว่าหันเพิ่นก็ถือแม่ เออถือเบิดบ้านพูนละ ได้ผู้ละห้าหมื่นหกหมื่นแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งสองสามหมื่นว่ากันไป ถือเบิด นะคะอืม แม่นบ่ ผู้ใดอยากเข้ากลุ่มเข้าตอนนี้ นะคะผู้ใดอยากเข้ากลุ่มเด้อให้เข้าตอนนี้ด่วนๆนะคะเดี๋ยวปอสิให้เบิ่งแล้วกดเก้าขึ้นมา ไม่เล่นหวยจ้า อ๋อขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ สบายมากค่ะเอาขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะน่ารักมาก เอฟ ซี ก็ได้ อืม นะคะศูนย์ศูนย์ไปเลยค่ะน้องปอโอ้ยจากเลขเลขนะเพราะว่ามันออกมันสื่อยากเนี่ยศูนย์ไม่มีแล้วลุงตู่รู้ทันว่าสันแม่นบอ เออเนาะกะแล้วแต่เล่าเถอะอ๋อ บอกแน่นี่ปอได้ตัวนี้มาตัวเดียว ปออยู่นี่ปอเขียนได้บอเฮ้อเดี๋ยวเด้อปอเขียนปอหาโปรแกรมเขียนก่อน มันเขียนได้บอแม่ เอามันคือเขียนบ่ได้วะ เออ ปาดหนาสุดได้ได้นี่ อืมโปรแกรมเขียนไม่ได้เลยนะแม่ ปาดหน้าสดปอนั้นนี่แม่ กดเก่าขึ้นมาเด้อเดี๋ยวปอให้เบิ่งแล้ว นะคะเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อแม่เด้อ บ่ <laughs> แม่ แม่เห็นนี่ยังบ่นะ <laughs> ฟิลเตอร์ แม่เห็นฟิลเตอร์ไหม <laughs> แม่เห็นฟิลเตอร์ไหมแม่ แม่เนาะแม่นบอมันออก คอยก็งง คอยเอาตาขึ้นก่อนแม่เอามันคือบ่ขึ้นมาแม่ น้องปอนาเนียนอยู่นะว่าซั่นจ้านี่ละหนาแท้เด้นี่ฟิลเตอร์ออกไปแล้ว แคปหน้าจอค่ะแล้วกดเลขหนึ่งเก้าขึ้นมา แคปหน้าจอแม่ แล้วกดเลขหนึ่งเก้าขึ้นมา เอ่อใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะคะให้รีบเข้ากลุ่มตอนนี้เลยนะแม่นะ ให้รีบเข้ากลุ่มตอนนี้เลยนะคะ <laughs> ให้รีบเข้ากลุ่มตอนนี้เลยนะคะใครเชื่อซื้อนะคะใครชอบกับปอชื่อซื้อนะ ไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะ อืม กดหนึ่งเก้ามาให้ปอหน่อย แคปหน้าจอเอาก็ได้ค่ะ แม่แม่กดเก้าแล้วแหละไม่เป็นไร นะคะปอให้สองหางพอนะงวดนี้นะคะเล่นไม่เยอะไม่ต้องเยอะนะคะ แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอค่ะแม่ กดหนึ่งเก้า นะคะ กดหนึ่งเก้าขึ้นมาให้หน่อยนะคะไปหาซื้อชอบกับปอก็ซื้อได้เลย นะคะ อยู่ในกลุ่มเดี๋ยวปอเน้นให้นะคะปอสองหางก็เน้นนะแม่นะสองหางก็เน้นนะ แคปหน้าจอค่ะ แล้วกดเลขหนึ่งเก้าขึ้นมาชอบกับปอซื้อกับปอได้เลยนะปอให้สองหางกับเลขสามตัวหนึ่งหางพอ